สวัสดีครับผมสายัณต์ ทองสวัสดิ์ครับ ตอนนี้เรามาคลิปนี้เรามาทำ preset เสียงกลาง top สิบ กับ low ครับคลิปที่แล้วคือเราทำ preset เฉพาะ เสียงกลางครับวันนี้เรามาทำ อ่ากลางกับเบสโดยพี่ไม้นะครับ AT กับพี่โอม AT ครับผม
ครับเดี๋ยวผมขอลองวัดตู้เดียวอีกทีหนึ่ง ครับผมอันนี้เปิดตู้เดียวป่ะครับ ขอเปิดตู้เดียวครับผม เปิดสองใบเลยครับผม เออขอเช็คไฮหน่อย เออเปิด ดังไหมครับแบบแบบบน
มันไม่มีเสียงทุ้มครับพี่ ไม่มีเสียงทุ้มเลย ไม่มีเสียงทุ้มเลยครับ
เออ เหลือลองเหลือใบเดียวทีหนึ่งถอดใบหนึ่ง เปิดสองใบเลยครับ โอเค
มันเปลี่ยนแปลงยังไงครับพี่ไม้ระหว่างตู้เดียวกับสองตู้โดย
ก็ตามหลักแล้วเพิ่มจำนวนเท่าหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับ
มันความดังก็น่าจะเพิ่มประมาณหก ดี บี ถ้าอยู่ในตำแหน่งที่แบบตามหลักก็คืออยู่จุดเดียวกันแต่ในความชีวิตจริงนะเราไม่ได้อยู่จุดเดียวกันเราอยู่ใกล้กันมาก อย่างโลน่ะความยาวคลื่นมันใหญ่มันก็ในส่วนของการวัดการรวมกันน่ะก็เป็นไปได้ที่จะใกล้เคียงหก ดี บี
ตอนนี้มันขึ้นไหมครับ
ซึ่ง ขึ้นครับผมจะให้ดู อืม อ่า นี่ ครับ สองเส้น อ่าผมเปลี่ยนสีนี่ก่อนดูยาก เอาเป็นสี สีชมพู ครับ ความดังเพิ่มเท่านึงมันจะต้องเพิ่มประมาณหก ดี บี ผมจะลอง up make gain ตัวนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ดูจากจุด low เป็นหลักครับก็จะเห็นว่ามันทับกันพอดี
อืม
ก็แปลว่าความดังเมื่อเพิ่มมาอีกใบหนึ่งนะก็คือเพิ่มหกตามสูตรประมาณนี้แต่จะเห็นว่า high น่ะเหมือนไม่ได้เพิ่มเลย คราวนี้มันอธิบายได้ว่า ลายเล่ครับสิ่งที่ควบคุมมุมกระจายได้คือ high ซึ่งตามปกติแล้วก็เป็นประมาณสิบองศาในมุมบนล่างนะครับ เวลาสมมุติว่าแขวนลำโพงสิบใบเนี่ยเวลาเขาแขวนมาเรียงอย่างเงี้ย เวลาเราอยู่จุดจุดหนึ่งครับเราได้ยินเสียงนะเราจะได้ยินเสียง low จากทุกๆใบ เช่นว่าแขวนสิบใบก็คือได้ยินสิบใบรวมกันสิบใบแต่เสียงแหลมที่เราที่เราได้ยินเนี่ยครับเราได้ยินจากแค่หนึ่งใบหรือสองใบเท่านั้นเพราะว่าเสียงแหลมเนี่ยเขาควบมุมกระจายที่แคบมาก เปรียบเสมือนว่าไฟ beam ครับเวลาเราส่องไปเนี่ยมันจะเป็นจุดแค่จุด spot เฉพาะจุดใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็น low เนี่ย low ความถี่ต่ำเนี่ยเสมือนว่าเป็นไฟ แอล อี ดี พาที่เราเปิดกี่ดวงมันก็จะมีการรวมแสงกันเสมอประมาณนี้ครับทำให้การที่เราวัดมาได้ว่าเสียง high ไม่เพิ่มขึ้น ก็เป็นเพราะว่าเขาไม่รวมกัน เพราะว่าเสียง high อ่ะเขามีในเขาเรียกว่าระยะในการที่เขาทำงานแตกต่างกันอย่างเช่นว่าใบบนเรายิงตรงโน้นใบลงต่อมายิงตรงนี้ยิงตรงนี้ยิงตรงนี้เขาจะไม่กวนกันไม่เสริมกันแล้วก็ไม่หักล้างกันนี่คือเหตุผลในการที่ว่า high ทำไมถึงไม่เพิ่มตาม
อ๋อ
ดังนั้นเวลาเราทำ preset สำหรับหนึ่งใบหรือสองใบเนี่ยเสียงดีแล้วเนี่ยเมื่อเราไปแขวนสิบใบนะ เราบอกว่าซาวเปลี่ยนอ่ะถูกต้องเลยเพราะว่าอันนี้เป็นการ อย่างที่ผมแจ้งไปว่าเวลาเราแขวนหลายๆใบเนี่ยเราได้ยิน high จากแค่ไม่กี่ใบ แต่ถ้าเราได้ยินอ่ะแต่เราเสียง low เสียงต่ำเนี่ยเราได้ยินจากทุกใบซึ่ง balance ต่างๆอยู่แล้วครับแขวนหนึ่งใบแขวนสิบใบแขวนสิบใบเราจะรู้สึกว่า high น้อยหรือไม่ก็ low มากกว่า ดังนั้นการทำโทน preset ของลำโพงเนี่ย จะเห็นว่าลำโพงระดับโลกเนี่ยเขาก็จะมี preset ในแต่ละจำนวนที่แตกต่างออกไปเขาจะบอกแล้วว่าใช้ low เท่านี้เสียงกลางเท่านี้แหลมเท่านี้เขาจะทำการ calculate เป็น preset preset หนึ่งมา balance gain ใหม่ทุกๆอันเพราะว่าไม่มี preset อะไรในโลกครับระดับลำโพงลำโพงระดับโลกเนี่ยที่ใช้ preset เดียวแล้วจบทุก ระบบในในทุกๆจำนวน
อืม
ดังนั้นนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมลำโพงระดับโลกถึงต้องมี preset แยกทุกๆจำนวนหรือทุกๆแบบเขาว่า configuration ต่างๆประมาณนี้ครับ
โอ้
อ่า
ครับเข้าใจเลยครับ
ประมาณนี้
คือต้อง preset ว่ามีกี่ตู้ใช้กี่ใบ
ใช่ครับ
ครับ low เท่าไหร่ high เท่าไหร่
ใช่ครับถ้าเรามีการใช้งานที่หลากหลายสี่เซต
โอ้
หกเซตแปดเซตสิบสองเซตเนี่ยเป็นไปได้ก็ควรทำ balance ในแต่ละจำนวนแยก preset กันไปเลยเพราะว่า balance โทนมันต่างกันแน่นอนครับประมาณนี้
ครับ
อันนี้สามารถทดสอบด้วยตัวเองได้ที่บ้านเลยนะครับ
อืม
ว่าถ้าเป็นลำโพงลายลายซ้อนแบบถูกต้องนะครับอย่างเช่นว่าเป็นปากแหลมลายเล่ไม่ใช่เอาปากตู้ลายเล่แต่เอาปากไฟซ้อนมาใส่อย่างนี้เพราะว่าเมื่อเอาปากไฟซ้อนมาใส่เนี่ยมุมกระจายก็จะไม่ใช่เป็นลายเล่เหมือนที่ผมอธิบายแล้วเพราะมุมกระจายของปากไฟซ้อนเนี่ยเขาจะกว้างมากเขาจะมีการกวนกันเพิ่มกันเสริมการหักล้างกันเยอะมากแต่ลายเล่ที่ถูกต้องเนี่ยก็คือเขาจะมีประมาณสิบองศาในมุม
อืม
vertical แล้วก็เก้าสิบองศาในมุม horizontal ซ้ายขวาดังนั้นก็จะเป็นตามที่ผมบอกว่าเวลาเพิ่มจำนวนเนี่ยครับมันก็จะเพิ่มองศาทำงานที่แตกต่างในพื้นที่ที่ไม่เกี่ยวข้องกันใบนู้นตกนู้นใบนี้ตกนี้ตามนี้ครับ ก็สามารถทดสอบเองได้ตัวเองได้ที่บ้านเลยหรือจะโหลดโปรแกรมมาทดสอบได้โปรแกรมฟรีชื่อว่า Eat Focus
นี่โฟกัสใช่ไหมครับ
ใช่มีลำโพงระดับโลกให้ทดสอบมากมายเป็นเกือบร้อยแบรนด์ฟรีครับผม
อืม
ประมาณนี้ โอเคก็ผมลองวัดแล้วว่าจากที่วัด ground plane ที่ไม่มีสิ่งสะท้อนจากพื้น แล้วก็วัดว่าเมื่อเปิดตั้งแบบนี้ อาจจะมีปัญหาเรื่องสะท้อนหน่อยก็ดูแล้วข้อมูลไม่ค่อยต่างกันมากก็ถือว่าโอเคต่อไปผมก็จะทำการเรื่องของการลองฟังดู
ครับ
ว่าเสียงโทนเป็นยังไงแล้วก็อาจจะทำการ balance อี คิว โดยใช้มิกเซอร์ง่ายๆหรือว่าใช้ processor เลยก็ได้ที่เป็น อี คิว บวกกับการดูกราฟไปด้วยว่าความถี่ที่เราได้ยินเนี่ยกับตาที่เราเห็นเนี่ย มันตรงกันไหม ประมาณนี้ครับแต่เบื้องต้นอ่ะผมใช้หูเป็นหลักก่อนอันไหนความถี่ไหนที่เราผมรู้สึกว่ามันแปลกๆหาไม่เจอน่ะผมจะค่อยกลับมาดูกราฟ
อืม
ว่าข้อมูลที่ตัวเครื่องมือวัดอะเป็นยังไง ตัวไหนที่เรารู้สึกว่ามีปัญหาแต่เราหาไม่เจอเราก็จะช่วยกันดูครับประมาณนี้
ครับ
เพลงกันเถอะ อ๋อเดี๋ยว วัด sub
Sub เอาหนึ่งครับ
โอเค เปิด full เลย เปิด full ไม่ต้องเปิด sub อย่างเดียวครับ
Sub ไม่หมุนหมุนลุ่มหมุนเลย
เอาร้อย
เบา เอาเปิดรูเลยครับ ดังไหม
เหมือนดัง
เหมือนโบดังโบดังดิ
ได้เสียงจริงไม่มีลอง
เสียบอีกครั้งนึงอีกเสียบอีกครั้งนึง ถอดออก เอาตัวนั้นใช้คือเก่าปุ๊บกางเกงขาดโอ้ เอาเสียบพี่ก็ได้เอาเสียบพี่ก็ได้ มีขันเบิ่งหัน
คือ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 เช็คคือ
สายพง
อ่ะ
เอาออกแล้วกัน
ทวนนะ ชัวร์โอเคอยู่ตอนนี้
ง่ายๆเอาตัวนี้ตัวนี้สีเหลืองออกอ้าวเข้า
ถือว่าดี เอาหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับผม
โอเค เอาขึ้นอีกสอง ดี บี
ว่าเก็บตัวนี้ในไอ
อ่าเบื้องต้นนี่ผมได้ save ค่า ของ full range ของไลเล่มาแล้วตอนนี้ผมเปิด sub มา จะเห็นว่า sub อยู่ข้างล่างไลเล่
อืม
แปลว่า sub แบบเอ่อมาช้ากว่า ดังนั้นผมจะ capture sub ไว้ แล้วผมเปิดกลางเละไลเล่ใหม่แล้วผม delay ไลเล่ให้ลงมาหาตัวนี้ เดี๋ยวขอทำ input เอ่อ delay ไงดี
input ตัวนี้อ๋อ เอ บี โอเค
input หนึ่ง
แต่ว่าแต่ว่าเอาสี่ห้าหกมันแท็กคนละ
อ่าเอาเป็น B แล้วกัน
หืม
B อันนั้นแหละแล้วก็โอเค sub เป็นหนึ่งอย่างนั้นแหละเดี๋ยวเราจะ delay ตัว ตัว B อย่างเดียว เปิด full range มา เสียงกลางแหลมมา อ่าเปิดแต่กลางแหลมไม่เปิด sub นี่จะเห็นว่านี่คือเส้นที่วัดได้อันนี้คือเส้นที่ของตัว sub ผมจะ delay เส้นนี้มาหาตัว ตัว sub นี้ดูนะครับค่อยๆ delay ไป ประมาณนี้
น้อย
อาจารย์อีกหน่อยหนึ่งมาดูมัน เรียบร้อยประมาณนี้คร่าวๆก็ถือว่าเส้นถือว่าแทบทับกันเลย แล้วเราจะมาลองดูว่า sub กับไลเล่เมื่อเปิดรวมกันตรงนี้จะบวกหกตาม ที่เราเข้าใจไหม ลองปิด sub หน่อย โอเคลองเปิด full range ใหม่ โดยรวมตรงนี้เพิ่มแต่จะมีตรงนี้ลดนิดนึงเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันว่ามันเพราะอะไร
ครับ
อ่า
อ๋อ in L มี delay อยู่ทุกครั้งเลยสองจุดหนึ่ง
ลิงก์กันพอลิงก์กันเนี่ย
อ๋อ
กดลิงก์ออกที่ครับลิงก์ข้างบน
อ่า
โอ้มันลิงก์กันตอนนี้เนาะ
อ่า
<laughs> มีหน้ามันลงเนาะ
อ่า
ผมว่าแล้วยังว่ายังยังว่ากว่าไหน <laughs>
ลองสูตรลองสูตรใหม่เลย
วันนี้ขออนุญาตพูดลาวนะครับ
ครับผม
เพราะที่ผ่านมาพูดไทยเยอะเกินไป มันเป็นจุดที่ตัวแดน
มีซับ สามสอง สุดแล้วสุดแล้ว สามสอง ลองมาดูกันว่าเมื่อรวมกันอีกทีหนึ่งจะเป็นยังไงบ้าง อ่า จะเห็นว่าไม่มีตกหลุมแล้วมันก็คือเสริมกันทั้งหมด
ครับ
อย่างเมื่อกี้เราก็สังเกตได้ครับถ้ามันเพิ่มกันบางจุด แต่มีจุดหนึ่งเมื่อเปิดมาแล้วมันมีตกนะ อันนี้ต้องมาวิเคราะห์ เมื่อกี้ก็คือเกิด error ในส่วนของเราเองที่เราไป delay แต่ไป link input ทั้งสองอันรวมกัน สุดท้ายเขาก็เหมือนว่าไม่ได้ delay เข้าหากัน ก็เป็น delay กันทั้งหมดเลยมานี่ครับ เราถือว่าสมบูรณ์ในการจัดการ phase จัดการ time ของ ลำโพง สี่ทาง sub low mid high เรียบร้อยประมาณนี้
ครับ
ต่อไปเดี๋ยวลองเปิดเพลงฟังดูครับ
ก็เป็นเป็นการ present เรียบร้อยแล้วครับเนาะครับก็ขอบคุณพี่ไม้และก็พี่โอม เอ ที ครับ ขอบคุณมากครับเจอกันคลิปใหม่ครับผมอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับที่ช่อง YouTube เอ ที และก็ช่องสายัณห์ซาวเซแนลน้ำเนยครับเด้อพี่น้องเด้อ จวด ก้าว